สวัสดีครับผมตสอสวัสดีครับพี่ปลื้มขาแดนซ์ spd นะครับวันนี้พี่จะมาสอนการเล่นเกม จี ที เอ ห้า แบบ เล่นได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ น้องเห็นแอปนี้ไหมครับนี่ครับแอปนี้นะครับนี่ตัวเป็นนกม่วงที่เหมือนตาฟ้าเข้าไปนะครับอ่าตอนนี้พี่จะเล่น Mortal Kombat นะครับน้องๆจะเห็นว่าพี่ อ่า น้องเห็นเป็นหน้าตาอย่างนี้ จะเป็นเข้ามาหน้าตาอย่างนี้ก่อนนี่หน้าตามันจะเป็นแบบว่ายังไง เป็นพวกภาพนี้อาจจะมีเกมหลายเกมเลยน้องจะเล่นเกมอะไรนะครับ อ่ามันจะมันจะให้เรา กดตรงเนี้ยตรงปฏิทินเนี่ยครับ อ่าให้น้องรับเหรียญห้าเหรียญพวกเหรียญอะไรเงี้ยนะครับแต่พี่รับครบแล้วอ่ารับครบแล้วไม่ต้องตกใจนะว่าเราเล่นไม่ได้แล้ว เล่นได้ครับอ่า น้องตื่นเช้ามามันจะมันจะให้เหรียญเราเลยฟรีๆนะครับ ถ้าน้องอยากได้เหรียญอีกก็น้องก็กดเข้าตรงนี้นะครับนี่ นี่อันนี้นะแล้วก็ กดเข้าที่ตัวดาวที่เหมือนนี้อ่ะกดเข้าไปปุ๊บ นี่น้องต้องเล่นผลไม้นะครับกดกดดูโฆษณาเรื่อยๆมันจะให้ตังค์ให้ผลไม้มาคือถ้าผลไม้ครบตรงแถวไหนอ่ะน้องได้ตังค์แถวนั้นเนี่ย นะครับนี่เอาเข้าดู นี่พี่ดูโฆษณาแล้วพี่ได้ตังค์มาได้เหรียญเท่าได้เหรียญเท่าไหร่ไม่รู้นะเดี๋ยวดูก่อน อ่าประมาณที่พี่เล่นก็ประมาณนี้แหละอ่ะพี่ได้มาก็สิบเหรียญก็สามสิบเหรียญนะครับ ถ้าแถวนี้เต็มเมื่อไหร่เนี่ยโอ้โหได้เก้าสิบเก้าเหรียญนะ เต็มไว้เลยครับดู นะ โอเค น้องสามารถเอาเหรียญตรงนี้ได้อีก คือต้องเป็นพวกจิ๊กซอว์ฮะอ่าน้องๆได้จิ๊กซอว์มานะ
เนาะ เอากุญแจไปเปิดหน้าร้านลูกเดี๋ยวแม่อาบน้ำก่อน ไป ลุกเลยลูกอย่ามัว
เมื่อกี้ไม่เข้ามานะโอเคก็ตรงนี้ก็จะเป็นตรงเอ่อจิ๊กซอว์อ่ะจิ๊กซอว์จิ๊กซอว์ น้องได้จิ๊กซอว์พวกนี้นะครับเนี่ย น้องได้จิ๊กซอว์อย่างนี้ก่อนนะครับ แล้วมาอัพเป็นสีเขียว อย่างนี้อ่ะสีเขียวเสร็จน้องก็อัพมาเป็นตรงนี้นะครับ เราจะได้เหรียญประมาณ
นี่กุญแจหน้าร้านนี่
รู้แล้วแม่ แล้วก็จะเป็นแบบนี้นี่สีเงินน้องมาที่สีเงินนะครับ ก็คือสีเงินอันไหนอันนี้ครับอ่า น้องได้ยี่สิบกว่าเหรียญเลยนะ โอเคนั้นเดี๋ยว พี่ก็สอนนะครับ น้องได้เหรียญ ได้ครบแล้วหรือครบร้อยเหรียญหรืออะไรเงี้ยนะ น้องสามารถเข้าเล่น จี ที เอ ได้เลยครับ แล้วก็รอเวลาเนี่ยรอเวลาเนี้ยนับถอยหลังไปเรื่อยๆนะครับ น้องมันว่าถ้ามันขึ้นสองร้อยน้องก็รอไป แล้วเวลาตรงเนี้ยเริ่มหมดเมื่อไหร่ถึงเลขสองหรือเลขอะไรเนี่ย น้องรอเล่นได้เลยครับบางทีมันก็ เก้าสิบเก้าสิบนาทีสี่สิบนาทีประมาณนี้นะครับ อ่ะรอไปเรื่อยๆนะครับในน้องอยากได้ยอดต้องรอนะขณะที่เนี่ย เล่นครั้งแรกนะครับวันนั้นมีคนใช้พี่เล่น เล่นตั้งแต่ Fighting Illusion สามอ่ะ น้องเชื่อไหม พี่เล่นได้น้องๆไม่น่าเชื่อว่าพี่อ่ะ เมื่อก่อนอ่ะเมื่อเดือนก่อนอ่ะตอนพี่อยู่ประถมอ่ะ พี่เล่น มันต้องเป็น Fighting Illusion สามไปอ่ะ